สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูผัดกะเพราไก่สับนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เนื้ออกไก่นะครับวันนี้เลือกใช้เป็นเนื้อไก่เหนียว เดี๋ยวเราจะนำมาสับพอหยาบๆนะครับใบกะเพราครับให้เราใส่เยอะนิดนึงนะครับ พริกแห้งกระเทียม พริกขี้หนู ใส่เป็นลูกโดดนะครับเราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาก็ได้นะครับตามชอบ น้ำตาลทราย โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ นำเนื้ออกไก่มาสับพอหยาบๆนะครับ เราจะไม่เอาหนังนะครับ พริกแห้งนะครับ น้ำมันหมูนะครับ นำพริกกระเทียมลงผัดครับ สูตรนี้แนะนำให้ใช้เป็นพริกแห้งนะครับ ส่วนถ้าใครชอบพริกสดก็ตามแต่สะดวกได้เลยนะครับ พริกกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วครับ ตามด้วยเนื้อไก่เลยครับ พอเนื้อไก่เริ่มเปลี่ยนสีเราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายครับ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันครับ ผัดกะเพราไก่ผมชอบให้มีน้ำไว้คลุกข้าวนิดนึงผมจะใส่น้ำล้างครกตามไปนะครับ เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูก่อนนะครับได้รสชาติตามที่ต้องการครับตามด้วยพริกขี้หนูครับ เราต้องรอให้พริกขี้หนูสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเหม็นเขียว โอเคตามด้วยใบกะเพราเลยครับ เมนูนี้ถ้าจะให้เด็ดต้องทานคู่กับไข่ดาวนะครับ โอเคตอนนี้ใบกะเพราเราก็สลดแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูกะเพราไก่สับฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆไข่ดาวสักฟองเนี่ย โดนใจแน่นอนนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Teawtamjai .com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ